สวัสดีครับนี่ก็มาอยู่กับรายการเซน GAMER ครับมาอยู่กับ เอส เอฟ ครับแล้วก็มาอยู่กับนายแพทนะครับขอเสียงนะครับ
วู้ฮู้ขันน้ำจากขี้ตีน
นะฮะ
ใช่แล้ว เฮ้ยยังขี้ ยังขี้
นะฮะ
โอ้ ลงไปนอนคาตีน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมผมไม่ผมไม่ได้เล่นมาสามปีแต่ผมก็ยังฝีมือเหมือนเดิมนะฮะ
นอนตายคาตีน แน่ผมเห็นคุณแล้ว เมื่อกี้ไปเล็งมาไปเล็งได้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เห็นไหมฮะผมเทพนะฮะท่านผู้ชม
คุณต้องเข้าใจนะท่านผู้ชม ผมแม่งกากันกับหมี ส้นตีนคาเท้า
ไปกราบตีนคนอื่นอย่างนี้ไหมครับ
เฮ้ย ขอบอกนะครับถ้าเกิดใครอยากฟัง ถ้าเกิดใครอยากฟังเพลงแบบทะลึ่งทะลึ่งต้องฟัง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขยับขาเป็นรูปตัวเอ็มนะลอง
นี่ครับผมขยับขาด้วยนะฮะ
ต้องลองดูครับแม่ง ตึงตึงฉันก็กลัวจะมองใช้โป
เฮ้ยอย่าใช้โป คนตามหลังอะไรเงี้ย
ฉันก็กลัวจะมองใช้โป
มาหมดอะไรตอน
มองใช้โป
ทีมของคุณพ่ายแพ้
นี้เนี่ย
มองใช้โปอาจจะดูไม่ดีนะ
ใช่ไม่ดี แล้วผมจะกากแบบยศแรกครับ
แต่ผมยศบ้างนะ ก็แม่ไอ
บังบังกากากครับ
คุณก้องเขาเพิ่งสมัครครับแต่ผมสมัครมาเป็นปีแล้วผมไม่ได้เล่น ไม่ได้มาเป็นหกกว่าปีแล้วฮะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ของผม ห้าปีแล้วแต่ผมก็มีปืนทองครบทุกอย่างฮะ อันเก่าแต่ผมลืมไปละ
คุณต้องเข้าใจความรู้สึกที่คุณก้องเติมไป นี่ท่านผู้ชมครับผมจะบอกอะไรให้รู้ไว้ว่า
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
พี่ผมมาเติม เอ็กช็อตวันละแสน
นะฮะ
เติมแล้วก็เก่งด้วยนะฮะไม่ได้อ่อน แน่แน่แน่ โอ้ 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 ดูกระสุนเรื่องแล้ว
โอ้ยกำลังนั่งขี้อยู่เลยมายิงทำไมเนี่ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ยังขี้สนุกไหมล่ะ
สนุกแต่ตาย
เนี่ยโยของมาโยลอยมาหมด
ดูดิขี้ไม่หมดตัวแล้ว
ก็ไปตายในนรกแล้วก็ขี้นะ
กวนบาทาผมนักใช่ไหม
เงินแม่งไม่เพิ่มเลยเอฟอะ
มันต้อง เติมเอง ผมว่าผมเห็นคุณแล้วแหละ
นะนี่ไงผมเห็นคุณแล้วผมกำลังขับหลังไปยิงเลย ปืนแม่งลั่นก่อนด้วย
โอ๊ยมันจะลงตอนนี้
ตุ้งยิงขานัดหนึ่งเฮ้ยมึงมาชักว่าวอะไรตอนนี้วะ อ้าวคุณมีเรื่องกับผมเนี่ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อย่านั่งขี้อ่ะ
เนี่ยกู ไปดมตีนเนี่ย เด็กชอบคนดีแต่ผู้ใหญ่ชอบคนชั่วนะแต่คนแก่ชอบหีหีหมอยหมอย
ผมเล่นกับคุณบัส ไปผมก็ เออขำตลกตลกแต่เล่นกับคนอื่นมัน ไม่ค่อยตลกเท่าไหร่ฮะ ผมว่าเล่นกับคุณน่าจะตลกกว่า
เฮียไอ้ดำมาปืนทองมาเฮียสีรู้ด้วย
โอ้
อ้าวโอ้กำลังยิงเฮดช็อตไอ้แก่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แก่ข้างบนอ่ะ
นั่งขี้อ้อ
พี่หลุดยัง
หลุดแล้ว ครับไม่ตายแล้ว
เห็นคุณละ
เฮ้ยเห็นคนละ
เห็นคุณละเห็นคุณละ เดี๋ยวฝ่าในดมตีนนะ ดมตีนในดมฝ่า ฝ่าในควยตีน ฝ่าในควยตีน ฝ่าในควยตีนฝ่าในควยตีน
เมื่อกี้ผมเห็นคุณอยู่แล้วตอนนี้คุณหายไปไหนเนี่ย
คุณโดดกระเย่งกระเย่งอยู่
อ๋อ
คุณโดดกระเย่งกระเย่งเมื่อกี้ผมเห็นน้องอาแล้วผมยิงอยู่ข้างหลังคุณคุณแล้วก็โดดกระเย่งกระเย่ง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เนี่ยก็เยี่ยม
ผมกล้านะต้องเข้าใจ
นั่งขี้ก่อนอ๋อ
ผมไม่ได้มาปีนะท่านผู้ชมไม่ต้อง
โอ้ยขี้ไม่หลุดตูเลยอ่ะ
อะไรฮะ ผมเกรียนแต่ผมก็กล้าท้าเอ้ยผมกากผมก็กล้าถ่าย
ผมก็กล้าท้าผมขนาดผมกล้าครับ
เดบล็อกเกอร์ปะล่ะ
ไม่เอาอะ
แม่งตายทุกรอบ
คุณไม่รู้สึกหรอ ผมอยู่ตรงส่วนไหนของคุณอะ
นั่นไง
แบบ คุณยิงผมคุณอะ เฮ้ยอะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เป็นไงล่ะผมใช้โปรนะ
เฮ้ยอยา
ยิงทะลุนะใช้โปรนะ เดี๋ยวมาใช้โปรยิงทะลุเลย
ถ้าคุณจะโปรต้องกากที่สุดใน เอส เอฟ ละ
อ่าผมกล้ายิง ผมใช้โปร
คุณจะกระโดดขย่งขย่งทำไมแล้ว
อ่าได้ได้ผมใช้โปรนะผมขอ
เฮ้ยอยา
ผมขอใช้โปรมีดฟันทีเดียวตายนะ
ไม่ ห้ามใช้ทั้งหมด
ผมมีเว็บโปรนะคุณอย่ามา
ผมก็มีเพื่อนผมให้
โอ้แกนเชฟผมก็มีฮะ แกนเชฟตัวตัวผมป่ะล่ะ
ไม่เอา
อ๋อ
ไม่คุณละ
สิบสองหางกับผมเปล่า สิบสองหางกับผมเปล่า
อะไรอ่ะคุณมองอะไร
เอ้ยเหี้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ได้สองร้อย
อืม
กูได้สี่สิบ
โอ้ อ่าสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ